วันนี้รีวิว ddpai M5S ครับ สิ่งนี้เนี่ยมันคือ Car Stereo หน้าจอ Android Auto หรือไม่ก็หน้าจอที่เป็น Apple CarPlay นั่นแหละ ซึ่งถ้าเกิดว่ารถยนต์ของคุณเนี่ยไม่ได้มีหน้าจอที่รองรับการต่อบลูทูธหรือแม้แต่รองรับในการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตลงแอปโน่นนี่นั่นไม่ได้เนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องรื้อจอเดิมออกมาขายเป็นอะไหล่มือสองและที่สำคัญคือคุณไม่ต้องตัดต่อสายไฟที่อยู่ด้านในทำให้รถของคุณไม่หมดการรับประกันครับเอาเฉพาะสิ่งที่อยู่ในกล่องนี้นะครับก็จะมีตัวหน้าจอมาพร้อมกับสาย USB และก็ตัวหัวชาร์จแบบจุดบุหรี่คุณสามารถจะติดตั้งด้วยตัวเองได้เลยโดยที่ไม่ต้องใช้ช่างคราวนี้เนี่ยด้วยความที่ว่าไอ้ตัวกล้องหน้าเนี่ยมันติดมาเข้ากับไอ้ตัวหน้าจออยู่แล้วคุณก็ไม่จำเป็นต้องลากสายตัวกล้องหน้าขึ้นไปที่บริเวณด้านบนอีกแต่คราวนี้เนี่ยในกล่องก็จะมีอุปกรณ์อื่นๆให้อีกด้วยนั่นก็คือเขาให้ตัว micro SD card มาให้อยู่แล้วตั้งแต่ต้นเลยไม่ต้องซื้อแยกนะครับเป็นของยี่ห้อ Kingston แต่ในกล่องแพ็กเกจเองเนี่ยเขาก็มี micro SD card มาให้อีกตัวหนึ่งครับหน้าตาคล้ายๆกับ SanDisk มากๆเลยตัวนี้ความจุ 32 กิกให้มาด้วยในกล่องแพ็กเกจเลยครับกล้องหลังเนี่ยซื้อเพิ่มและก็มีสายไฟแบบชุดยาวๆให้ในตัวเลยมาพร้อมกับสายที่จะไปเชื่อมต่อกับไอตัวไฟถอยเมื่อไหร่ที่คุณใส่เกียร์ R ถอยหลังปุ๊บเนี่ยก็จะมีการสลับกล้องตรงหน้าจอตรงนี้โดยอัตโนมัติครับผมขอหยิบยกเรื่องของกล้องติดรถยนต์เข้ามาพูดไว้ก่อนเลยดีกว่าส่วนเรื่องการเชื่อมต่อ Android Auto ทำยังไงหรือใช้ Apple CarPlay ทำอย่างไรเดี๋ยวว่ากันในช่วงกลางคลิปครับกล้องด้านหน้าเองที่มันติดอยู่กับหน้าจอเนี่ยเราสามารถจะปรับมุมมองของมันได้นิดหน่อยนะครับเพราะว่ามันสามารถแหงนขึ้นหรือกดลงได้แล้วก็ซ้ายขวาได้อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะครับเพราะว่ามันยึดไปกับจอเลยมันไม่ได้แบบว่าติดตั้งแยกออกมาเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราบิดองศามันเนี่ยมันก็จะอ้างอิงจากตัวจอเนี่ยแหละในเรื่องของความคมชัดกล้องหน้าอย่างเดียวเนี่ยอยู่ที่ 2K แต่ถ้าเกิดว่าคุณซื้อกล้องด้านหลังมาด้วยความคมชัดจะ drop ลงเหลือเพียงแค่ 1080p ครับใครอยากจะให้ชัดสุดๆตลอดเวลาก็ต้องใช้กล้องหน้าอย่างเดียวนะครับไอ้กล้องด้านหน้าเองเนี่ยมันมีความกว้างอยู่ที่ 135 องศาครับไอ้ความกว้างตัวนี้เราสามารถเห็นด้านฝั่งซ้ายฝั่งขวาของตัวรถได้อย่างชัดเจนครับรวมถึงถนนทั้ง3เลนเนี่ยเห็นชัดๆแน่ๆว่าใครขับข้างๆเราใครขับรถสวนเราคราวนี้เรามาพูดต่อในเรื่องของภาพที่ได้จากกล้องหลังครับไอ้สิ่งที่เราต้องซื้อเพิ่มเนี่ยแหละมุมมองมันเหมือนจะกว้างกว่ากล้องหน้าด้วยความที่ว่ารีวิวกล้องติดรถยนต์มาหลายรุ่นแล้วก็อยากจะใส่ความครีเอทีฟเข้าไปนิดนึงครับคือกล้องด้านหลังเนี่ยเราสามารถติดตั้งในห้องโดยสารได้ผมเรียกมุมนี้ว่าวัยรุ่นสร้างตัวครับมุมมองตรงนี้เองไม่ใช่ว่าเขาจะเอาเท่ไม่ใช่ว่าเขาจะสร้างคอนเทนต์ครับสมมุติว่ามีใครสักคนหนึ่งเนี่ยที่เขามีอำนาจทางกฎหมายมาและเปิดกระจกสวัสดีครับพี่ผมไม่ได้ทำอะไรผิดเลยครับพี่ขับปกติเลยครับพี่ไม่ต้องสาธิตหรอกเดี๋ยวติดคุกซึ่งในวิธีการนี้เองเนี่ยมันจะมองเห็นได้จากไอ้กล้องที่ติดตั้งในห้องโดยสารเนี่ยแหละเขาอยากจะได้ภาพแบบนี้ไม่ใช่จะมาสร้างคอนเทนต์แต่ก็ต้องบอกก่อนครับว่ารถที่เราใช้สาธิตตอนนี้เนี่ยที่นั่งอยู่เนี่ยเป็นกระบะ2ตอนก็จะเห็นมุมมองกว้างๆแบบนี้ ภาพที่ได้ครับมันจะเห็นรายละเอียดด้านนอกค่อนข้างดีหน่อยก็คือมันมีการ drop แสงข้างนอกให้เห็นชัดนะว่าเราวิ่งไปตรงไหนผ่านรถอะไรบ้างแต่ไอรายละเอียดที่อยู่ในห้องโดยสารณขณะกลางวันเนี่ยมันจะมีความเป็นเงาเยอะหน่อยภาพที่ได้ประมาณนี้แล้วกันเป็นลำดับที่1ก่อน
ฮันแน่ขอ pause คลิปหยุดเอาไว้แป๊บหนึ่งที่ดูอยู่เนี่ยกด Subscribe หรือว่ากดติดตามกันหรือยังเนี่ยถ้ายังไม่กดครั้งหน้าไม่ได้กลับมาเห็นหน้ากันอีกแล้วเนี่ยโอเคกดปุ่มให้แน่ใจแล้วไปดูคลิปกันต่อเลยครับ
คราวนี้มุมมองในลำดับที่2นะครับก็ยังอยู่ในรถกระบะเหมือนเดิมผมอยากจะเอาไปติดในบริเวณที่เป็นหลังคารถอะแล้วส่องลงมาตรงที่บริเวณที่เราวางของกันเราอยากได้ภาพที่แบบว่าเราขนของอยู่แล้วกลัวว่ามันจะมีอะไรตกระหว่างขับรถคุณก็ใช้มุมมองนี้ได้ครับซึ่งมุมนี้ติดตั้งไม่ยากเลยก็แค่เอากาวที่มันติดอยู่ 3M นั่นแหละเอาไปแปะไว้ที่บริเวณส่วนมุมของหลังคาหน่อยแล้วก็ส่องลงมาทีนี้ก็จะได้ภาพมุมมองเดียวกับผมเลยครับเราไปต่อกันที่มุมมองส่วนที่3ครับมุมนี้เนี่ยจะเป็นมุมมหาชนและเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะหรือรถอะไรก็แล้วแต่ก็จะติดมุมนี้กันนะครับก็คือมุมที่ส่องไปหารถคันข้างหลังที่จอดต่อเราเนี่ยแหละแต่มันมีตำแหน่งติดตั้ง2บริเวณด้วยกันนะครับรถเก๋งเนี่ยส่วนใหญ่เขาชอบเอากล้องด้านหลังไปติดด้านในห้องโดยสารแต่หันออกไปด้านท้ายรถข้อดีของมันก็คือกล้องมันไม่เปียกน้ำครับกล้องมันเสื่อมสภาพช้ากว่ากล้องมันอยู่ในห้องแอร์นู่นนี่นั่นแต่ข้อเสียมีเต็มเลยนะครับถ้าเกิดว่าฝนตกเนี่ยแทบจะไม่เห็นรายละเอียดอะไรเลยครับเพราะว่าน้ำมันมาบังเป็นหยดๆๆๆเต็มเลยรายละเอียดบางทีมันก็มองเห็นไม่ชัดอะไรประมาณนี้นะครับยิ่งแบบขับรถตอนกลางคืนน่ะกระจกที่เราติดฟิล์มหนาๆมาเนี่ยจะทำให้ภาพที่ได้จากกล้องมันยิ่งมืดเข้าไปอีกเพราะฉะนั้นติดตั้งนอกตัวรถดีที่สุดแต่ก็เกิดคำถามนะครับคนทั่วไปถึงไม่เอากล้องด้านหลังไปติดนอกตัวรถรู้ไหมเพราะอะไรกล้องราคาไม่แพงส่วนใหญ่นะครับมันจะไม่กันน้ำเพราะฉะนั้นเวลาเอาไปติดด้านนอกรถมันก็จะพังจากการโดนน้ำนี่แหละแต่รุ่นนี้ของ ddpai M5S เนี่ยถ้าคุณซื้อกล้องด้านหลังมาด้วยกันน้ำน้ำไม่เข้าติดตั้งตรงไหนก็ได้จัดไปครับอย่างตัวอย่างที่คุณกำลังเห็นอยู่นะครับอันนี้คือภาพจากกล้องหน้าอย่างเดียวมันจะเป็นภาพแนวยาวถูกไหมเพราะว่าหน้าจอเป็นแนวยาวๆแบบนี้ซึ่งปกติแล้ววิดีโอของเราเนี่ยมันเป็นแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็คือ 16:9 หน้าจอยาวๆแบบนี้เนี่ยเขาเลยทำการตัดภาพครับหรือเรียกว่าขอบแล้วกันซึ่งถ้าเกิดว่าเราลองเอานิ้วไปเลื่อนขึ้นเลื่อนลงดูจะเห็นว่าเราสามารถขยับมุมกล้องได้เฉยเลยแต่มันไม่ได้เป็นการขยับกล้องนะครับกล้องมันอยู่ที่เดิมแต่อันนี้คือการเลื่อนดูภาพเฉยๆเลื่อนดูว่าภาพเต็มๆเนี่ยมันเป็นยังไงมันเห็นจนถึงหลังคาไหมมันเห็นจนถึงฝากระโปรงไหมเมื่อไหร่นะครับที่คุณติดตั้งกล้องหน้าและกล้องหลังพร้อมๆกันและบันทึกพร้อมกันเนี่ยมันจะแบ่งจอเป็นครึ่งครับคนละ 50% คราวนี้เนี่ยสัดส่วนภาพมันจะแปลกๆเหมือนเอาคลิปวิดีโอปกติไปฉายบนหน้าจอ 4:3 แบบโทรทัศน์สมัยเก่าแบบโป่งๆแบบนั้นแหละซึ่งภาพอะเวลามันบันทึกลงการ์ดจริงๆมันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับวิดีโอที่ได้จากการบันทึกจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นภาพปกติแบบที่เราคุ้นตาเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่เราดูจากหน้าจอเนี่ยเราอาจจะมีความแบบทำไมภาพมันโดนบีบแบบนั้นวะทำไมภาพมันแบบแคบๆแบบนั้นไม่ต้องแปลกใจครับนี่คือการแสดงผลบนหน้าจอแบบแนวยาวๆแบบนี้แหละ คราวนี้ครับสิ่งที่อยากเตือนสำหรับคนที่อยากจะติดตั้งหน้าจอ Car Stereo นี้ด้วยตัวเองนะครับก็คือเรื่องตำแหน่งการติดตั้งตัวเครื่องเนี่ยแหละผมยกตัวอย่างก่อนรถคันนี้เป็นรถกระบะนะครับยี่ห้อตัว F มันเท่มันใช่ครับแต่ว่าตำแหน่งมันแปลกๆนิดนึงคอนโซลตรงกลางเนี่ยมันจะมีความแบบนูนขึ้นมานิดนึงครับไอ้ฝาตรงนี้มันเปิดได้ด้านในจะติดตั้งเป็นลำโพงซับวูเฟอร์ถ้าเกิดว่าคุณซื้อรุ่นแพงๆหน่อยมันติดตั้งมาแล้วถ้าเกิดว่าคุณซื้อรุ่นถูกหน่อยข้างในมันจะกวงมันจะโบและที่สำคัญคือมันเปิดง่ายมากๆอย่างภาพที่คุณเห็นตอนนี้คุณเห็นว่าจออันนี้มันอยู่บนฝาที่ผมกำลังบ่นอยู่ใช่ไหมครับตำแหน่งแบบนี้ไม่แนะนำให้ทำตามครับที่ผมกำลังวางให้คุณผู้ชมดูอยู่แบบนี้คือสาธิตให้ดูเฉยๆถนนสุดแสนจะดีในประเทศไทยเนี่ยมันจะเกิดการเขย่าครับมันก็จะงงเงี้ยเขย่าเงี้ยอย่างนี้แบบนี้พอเวลากล้องมันกำลังถ่ายอยู่เนี่ยมันก็จะเกิดภาพสั่นไหวภาพดูไม่รู้เรื่องครับซึ่งวิธีนี้เนี่ยผมแนะนำให้คุณย้ายตำแหน่งติดตั้งครับถ้าเกิดว่าเป็นรถคันนี้คุณซื้อมาแล้วทำยังไงดีเกิดปัญหาติดตั้งจอนี้ไม่ได้เปลี่ยนรถเหรอโอ้ยรวยจังเลยแหม่เพราะคุณตำแหน่งที่ดูแล้วน่าจะดีก็คือบริเวณด้านหน้าของคนขับตรงนี้ใช่ไหมครับแต่ผมไม่แนะนำอย่างรุนแรงเลยเพราะว่าขนาดหน้าจอเนี่ยถ้ามันมาวางตรงนี้เมื่อไหร่นะครับมันจะบังรถคันหนึ่งได้เลยนะบริเวณด้านหน้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งหรือมอไซค์เนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตำแหน่งที่ผมแนะนำนะครับก็คือย้ายหน้าจอเนี้ยไปอยู่ด้านหน้าของคนที่นั่งข้างๆเราซึ่งทีนี้ก็ต้องมาวัดใจกันแล้วว่าไอ้คนที่นั่งข้างๆเราอ่ะมันชอบความแสบตาของหน้าจอนี้หรือเปล่าชอบที่จะเล่น Android Auto หรือเปล่าชอบที่จะดู YouTube หรือเปล่าถ้าเกิดว่าเขาไม่ชอบเขารำคาญสายตาก็กลายเป็นว่าตำแหน่งติดตั้งไม่ดีซะอีกคราวนี้ครับผมว่าน่าจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับกล้องหน้ากล้องหลังของรถยนต์พอเข้าใจคอนเซปต์แล้วนะครับว่ามันทำอะไรได้บ้างเอ๊ะผมเจออะไรก็ไม่รู้ครับมันเป็นสิ่งที่กดได้อยู่บริเวณด้านบนหน้าจอครับเมื่อกดมาปุ๊บเนี่ยก็จะมี pop-up เด้งขึ้นมาพร้อมกับเป็นโลโก้ของ ddpai นะครับเป็นมาสคอตอะไรของเขาเนี่ยแหละซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าดูด้วยตาเปล่าแล้วมันมองคล้ายๆกับเป็นรูไมโครโฟนคล้ายๆกับเป็นรูกล้องเว็บแคมขนาดเล็กๆซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเมื่อเรากดขึ้นหรือกดลงกดปิดหรือกดเปิดเนี่ยไม่ได้มีผลต่อการใช้งานเลยจากการที่ได้สอบถามพี่ๆบล็อกเกอร์ด้วยกันที่ได้รีวิวหน้าจอแบบนี้เหมือนกันเนี่ยเขาก็กล้อง dummy บ้างแหละหรือไม่ก็เป็นกล่องเปล่าๆหรือจริงๆมีกล้องด้านในแต่ไม่เปิดให้ใช้บ้างแหละหน้าตามันเหมือนกล้องแต่ณวันนี้ยังเปิดใช้ไม่ได้นะครับก็อาจจะมีซอฟต์แวร์มาให้ใช้ในอนาคตหรือจริงๆอาจจะทำอะไรไม่ได้เลยเป็นแค่ลูกเล่นโลโก้เฉยๆก็ไม่รู้เหมือนกันเล่าให้ฟังเฉยๆเผื่อบางคนซื้อไปแล้วก็ไปกดขึ้นไปกดลงเดี๋ยวจะอารมณ์เสียแบบผมอีกว่าดูรีวิวจบไม่เห็นมันพูดเลยว่าไอเนี่ยคืออะไรพูดไว้ให้ฟังแล้วนะขอร้องอย่าตัดออกเลยตรงนี้ซึ่งในเรื่องของความจุนะครับเราสามารถใส่ micro SD card ได้สูงสุดอยู่ที่256 จิกนะครับใครที่มีงบประมาณเยอะๆก็แนะนำให้ซื้อการ์ดเดียวที่มันจุได้เยอะๆไปเลยเพราะฉะนั้นไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยไม่ต้องเอาไปโหลดบ่อยหรือ format บ่อยๆจริงๆแล้วกล้องติดรถยนต์ทั่วๆไปก็บันทึกไฟล์แบบวนซ้ำอยู่แล้วซึ่งจออันนี้ก็เป็นแบบนั้นครับถ้าเกิดว่าเราไม่ต่อมือถือล่ะอยู่ดีๆเราอยากจะแบบว่ากดเข้าใช้งานเลยทำได้ไหมเนี่ยผมสามารถกดเข้าปุ่ม Home แล้วก็เลือกเป็นแอป YouTube เลยได้หรือเปล่า ทำไม่ได้ครับไอตัวหน้าจอเนี้ยเขาไม่ได้มีแอปในตัว เขารอการเชื่อมต่อจากมือถืออย่างเดียว ต้องไปต่อ Android Auto สำหรับคนที่ใช้มือถือ Android ต้องไปต่อ Apple CarPlay สำหรับคนที่ใช้ iOS แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเป็นรูปแบบไร้สายนะ ไม่ต้องมีสายลากออกมา แน่นอนว่า Apple CarPlay ไม่ได้รองรับทุกแอปนะครับ แล้วก็ Android Auto ก็ไม่ได้รองรับทุกแอป เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากจะใช้ในการดู Google Map เนี่ยก็หลักการเดียวกันนะครับ ถ้าไม่เชื่อมต่อมือถือ จะกด Google Map จากในนี้จากหน้าจอเพียวๆทำไม่ได้นะครับ
หน้าจอตัวนี้เนี่ยเขาไม่ได้รองรับพวกแอปพลิเคชันสตรีมมิ่งต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Netflix หรือว่า YouTube เพื่อให้สอดคล้องกับมาตรการการขับขี่แบบปลอดภัยครับ
หน้าจอตัวนี้มันไม่ได้มี Line out ที่เป็น 3.5 มิลลิเมตรออกมา แล้วก็ที่สำคัญคือถ้าเกิดว่าจอเก่าของคุณมันไม่มีบลูทูธแล้วอย่างเงี้ยจะทำยังไง จะส่งสัญญาณจากจอใหม่ไปยังจอเก่ายังไง โอ้ยปวดหัว วิธีเขาง่ายมากไม่รู้คิดได้ไงปรบมือหนึ่งแปะ คุณเข้าไปที่วิทยุ FM แบบนี้เลยทั้ง 2 หน้าจอนะครับ แล้วก็ตั้งความถี่ให้เป็นความถี่เดียวกัน คราวนี้ให้เราติ๊กคำว่า FM Emission ครับ ติ๊กถูกปุ๊บเนี่ยช่องสัญญาณมันจะลิงก์กันโดยอัตโนมัติ เหมือนว่าหน้าจอเนี่ยปล่อยคลื่นความถี่ FM ออกมา กลายเป็นว่าเป็นวิธีการส่งสัญญาณเสียงรูปแบบหนึ่งจากตัวหน้าจอ ddpai M5S ไปยังเครื่องเสียงตัวเก่าที่คุณไม่อยากใช้ ง่ายไหมเฮ้ย ผมไม่เคยเห็นมีอุปกรณ์ไหนใช้วิธีการนี้เลยนะ ddpai M5S ทำสำเร็จแล้วครับ ด้วยความที่ว่ารูปแบบการส่งสัญญาณเสียงเนี่ยมันคล้ายๆกับการตั้งสถานี แล้วก็ส่งคลื่นผ่านวิทยุ FM ไป เราก็เลยเอารถ 2 คันมาจอดใกล้ๆกันครับ โดยคันที่ใช้ ddpai M5S เนี่ยก็ส่งสัญญาณเสียงออกไปปกตินะ รถที่อยู่ข้างๆกันที่เอามาทดสอบเนี่ยก็จะเปิดวิทยุนะครับแล้วก็ให้คลื่นมันตรงกันก็คือ 88 เมกะเฮิรตซ์เนี่ยรถที่จอดข้างๆอ่ะสามารถรับเสียงที่มาจากรถอีกคันที่ติดตั้ง ddpai M5S ได้ด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้มันแอบตลกร้ายนิดนึงแล้วกันถ้าเกิดว่ารถอีกคันหนึ่งอ่ะเขาตั้งใจที่จะฟังวิทยุความถี่ที่เขาชอบยกตัวอย่างถ้าเขาชอบฟัง 88 เมกะเฮิรตซ์เหมือนที่ผมตั้งค่าไว้เนี่ยก็จะกลายเป็นว่าเขาโดนสัญญาณวิทยุแทรกจาก ddpai M5S ทำให้เขาไม่สามารถฟังวิทยุจริงๆได้ ก็ไปคิดเอาเองแล้วกันว่ามันจะเป็นผลกระทบสำหรับคนอื่นที่ใช้ท้องถนนร่วมกันหรือเปล่า
หลังจากที่มีการประกวดรวบรวม
คราวนี้พูดต่อในเรื่องของคุณภาพเสียงที่ได้จากรูปแบบการส่งเสียงผ่าน FM นะครับ คือจริงๆแล้วผมว่าคุณภาพเสียงเนี่ยมัน drop เสียงแหลมเสียงกลางค่อนข้างหายครับ มันทำให้เราได้ความคล้ายจากการฟังวิทยุจริงๆครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครชอบฟังเพลงชอบความคมชัด หรือว่ามีเครื่องเสียงดีๆอยู่แล้วในรถเนี่ย วิธีการนี้ผมว่าไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่ครับ ddpai M5S เนี่ยเขาจะให้หน้าจอมาอยู่ที่ 8.9 นิ้วครับ รูปแบบการแสดงผลเป็นแบบ HD 720 ครับรองรับการสัมผัสหรือว่าการ touch screen ที่ตัวหน้าจอเลย โดยที่ตัวเครื่องเองเนี่ยเขาไม่ได้มีปุ่มอะไรเลยครับขอบจอคือแบบเพียวๆเลย เพราะฉะนั้นคำสั่งทั้งหมดต้อง touch ต้องแตะครับ พอดีว่าเพื่อนผมคนหนึ่งนะครับเขาตั้งคำถามมาว่าไอ้หน้าจอแบบนี้เนี่ยถ้าเอาไปเทียบกับการติดตั้งหน้าจอ Android ไปเลย แล้วก็มีกล้อง 360 รอบคันไปเลยเนี่ยอันไหนน่าสนใจมากกว่ากัน เพราะว่าราคาก็เริ่มประมาณสัก15,000คล้ายๆกันนะครับผมอธิบายเป็นความคิดเห็นส่วนตัวอย่างนี้ก่อนไอ้จอ Android ที่ราคาเริ่มต้น 15,000 มาพร้อมกับกล้องรอบคันเนี่ยมันจะเป็นแรม2กิกมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ซึ่งแรม2กิกเนี่ยมันประมวลผลอะไรเยอะๆไม่ทันป่ะ เพราะว่าจอ Android ทั้งทีเนี่ยมันต้องทำอะไรบ้าง บันทึกภาพกล้องรอบคันด้วย ประมวลผลจากภาพรอบคันด้วย แล้วก็ที่สำคัญคุณยังใช้แอปด้วย คุณยังต่อมือถือด้วย เห็นไหมมันจะไปทำงานทันได้ไงแรม2กิกเองนะครับ และมากไปกว่านั้นคือภาพที่ได้จากไอจอ Android ราคา 15,000 เนี่ยมันได้ความละเอียด 720p นะครับ เพราะว่ารถผมไปติดตั้งมาไงผมเลยจำได้ไม่ต้องเขียนหรอกสคริปต์อะแต่คราวนี้นะครับเมื่อเราเปรียบเทียบกับ ddpai M5S เนี่ยเราได้แรม4 จิกแรม4 จิกนี่ประมวลผลอะไรบ้างอะมันแทบไม่ทำอะไรเลย เพราะว่ามันไปเอาข้อมูลทั้งหมดมาจาก Android Auto กับ Apple CarPlay มันไม่จำเป็นต้องมีแอปในตัวเอง แตกต่างกับจอ Android ที่ต้องมีแอปก่อนถึงจะเปิดใช้งานได้ ถูกไหมและที่สำคัญคือภาพที่ได้ได้เป็น 1080p ชัดกว่าด้วย ในราคา 15,000 เท่ากันยังไง ddpai M5S ก็ชนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครบอกว่าจอ Android ดีกว่า เอาลิงก์มา เดี๋ยวผมจะขับรถไปติดตั้งถึงร้านเลย ผมว่าตัวนี้เนี่ยมันได้ความเสถียรครับ มันได้ความใช้ง่ายครับ แล้วก็มันได้ความแบบว่าแบบภาพรวมอะนะทำได้หลาย ๆ อย่างนะครับ เอาเป็นว่าเราสรุปทิ้งท้ายประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับช่องทางการจัดจำหน่ายก็มีทั้ง Shopee Lazada แล้วก็อาจจะเป็นช่องทางอื่น ๆ อีกเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวผมจะแปะรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่มีความเห็นส่วนไหน ตัวนี้ทำได้ดีมากเลย แต่มันมีคู่เปรียบเทียบ พิมพ์คอมเมนต์บอกมาหน่อยสินะอย่าเก็บไว้รู้อยู่คนเดียวแชร์ให้คนอื่นฟังบ้าง ขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ